สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับวันนี้ก็พามาอัปเดตลูกป้อนนะครับนกเขาใหญ่ เกล็ดแก้วนะครับชุดนี้เป็นชุดที่ลูกป้อนทั้งหมดนะครับเชื่องมากๆนะครับป้อนตั้งแต่ตัวยังเล็กๆนะครับ นี่ก็คือนกที่อ่าป้อนด้วยอาหารแห้งนะครับใช้อาหารลูกไก่นะครับผมใช้อาหารลูกไก่ในการป้อนนะครับ อายุของนกนะครับที่สมอ่าพ่อแยกป้อนนะครับก็คือ เจ็ดถึงสิบ วันตามที่ผมเคยอ่าเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าลูกนกช่วงนี้นะครับอาจะเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีถ้าเล็กกว่านี้นะครับเราเอามาแยกป้อนมันจะป้อนยากนะครับแล้วก็ลูกนกจะอ่าบ่ค่อยอ้วนนะครับถ้าเล็กไปนะครับถ้าโตไปนกจะบ่ค่อยเชื่องนะครับก็คือชุดนี้เป็นลูกป้อนทั้งหมดนะครับเชื่องทุกตัวนะครับเชื่องทุกตัวเลยนะครับเป็นนกเขาใหญ่ที่มีความงามอีกชนิดหนึ่งนะครับเสียงขันก็เหมือนนกเขาใหญ่ทั่วไปของเรานะครับแตกต่างกันแค่ลวดลายนะครับชุดนี้ถือว่าออกมาค่อนข้างครบเลยมีทั้งอ่าเกล็ดแก้วสีเข้มนะครับสีหม้อไม้สีควันบุหรี่นะครับอ่ารวมไปถึงนะครับสีอ่านี่นี่ครับสีที่ค่อนข้างหายากนะครับก็ออกมาเหมือนกันนะครับนี่โตขึ้นจะสวยมากนะครับจะออกขาวๆนวลๆแล้วก็เป็นลายนะครับอันนี้จะเป็นอ่าโกอ่าโกโก้แดงครับอันนี้จะเป็นสอยดำเนาะโตขึ้นนะครับดูอะเยอะแยะเยอะแยะนะครับกินอาหารอิ่มแล้วนะครับทุกตัวนี่คืออิ่มหมดแล้วก็จะ อ่ารอเขากล่องนอนนะครับในนี้มีแค่แค่สองตัวนะครับที่เหลือก็คือเป็นเกล็ดแก้วทั้งหมดนะครับนานๆนะครับจะมาอัปเดตลูกนกหลายๆให้ชมนะครับที่ผ่านมาก็ออกหลายนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปใน YouTube อ่าแบบเต็มๆนะครับสำหรับอ่าลูกนกที่ออกมาเยอะๆนะครับเพราะว่าก็ติดภารกิจหลายอย่างนะครับลูกนกก็เลยบ่ได้เอามาลงคลิปให้ดูนานๆนานๆจะลงแบบหลายๆตัวให้ดูนะครับชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่บ่มีสีป่าเลยนะครับมีแต่เป็นสีเกล็ดแก้วทั้งหมดนะครับเป็นคู่ไข่คู่มั่นนะครับแต่จะมีลูกโทนแค่สามตัวในนี้นะครับผมก็ใส่ห่วงขาไว้นะครับจะวันที่จำบ่ได้ว่าตัวไหนเป็นคู่ตัวไหนนะครับส่วนใหญ่ก็คือ ไข่ชุดพี่มากพอถ้าไข่เสร็จเราแยกออกให้นกเขาแขกฟักมันก็จะไข่ใหม่พอถ้าไข่ใหม่เราก็เอามาให้นกเขาแขกฟักนะครับพ่อแม่นกก็คือมีหน้าที่แค่ผสมพันธุ์ออกไข่นะครับแล้วก็แทบจะไม่ได้เลี้ยงลูกนะครับก็มีเลี้ยงลูกบ้างนะครับสำหรับไข่ชุดไหนที่ เก็บออกเรานกเขาแขกบ่มีนกเขาแขกฟักก็ให้พ่อแม่ฟักเลี้ยงลูกไปเลยนะครับสำหรับถ้าชุดไหนที่นกเขาแขกว่างก็คือยัดเข้าไปทีละสองไข่สองไข่เพราะนกจะไข่บ่อยนะครับแล้วก็มีชุดที่เกิดจากพ่อแม่ไม่ใช่นกเขาใหญ่เกล็ดแก้วนะครับเป็นนก สีโอวัลตินกับนกสีป่านะครับลูกเกิดมามีเกล็ดแก้วก็มีนะครับบ่ได้ว่าจำเป็นต้องเกิดจากพ่อแม่เกล็ดแก้วเสมอไปนะครับ อันนี้ก็ถ่ายก่อนช่วงจะไปทำงานนะครับผมก็เอาความน่ารักน่ารักของนกเขาใหญ่เกล็ดแก้วมาให้ชมนะครับนี่นะครับการกินอาหารแห้งก็คือทำให้นกบ่เปื้อนนะครับนกบ่เปื้อนอ่า นกขนนี่จะเงาจะงามนะครับจะสุขภาพขนจะอะไรจะดีนะครับการป้อนแห้งก็คือนกบ่เปื้อนนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับอาหารกินบ่หมดก็คือบ่เสียนะครับแต่สำคัญก็คือป้อนแห้งเนี่ยน้ำต้องกินเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าบ่งั้นนะครับมันจะทำให้อาหารบ่ค่อยย่อยนะครับเพราะว่าการกินแห้งเนี่ยคือ อ่าเป็นหัวอาหารยังเป็นแห้งผงๆลงไปในในในกระเพาะอาหารนกนะครับดังนั้นต้องกินน้ำในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะๆสักหน่อยนะครับเพื่อเห็นบ่ครับให้มันอิ่มเพื่อให้อาหารย่อยนะครับสังเกตง่ายๆนะครับนกที่อาหารย่อยก็คือเช้ามานะครับอาหารในกระเพาะนี่แฟบนะครับแฟบก็คือบ่บ่บ่เหลือตกค้างเนี่ยถือว่าเป็นการย่อยที่ดีมากนะครับถ้าเกิดว่ากินแล้วอาหารยังเหลือเต็มกระเพาะเหมือนเดิมอันนี้โอกาสที่นกจะผอมลงเรื่อยๆเรื่อยๆสูงก็คือกินแล้วอาหารบ่ย่อยนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับอาหารที่เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับนกเขาใหญ่ลูกนกนะที่ผมเคยป้อนมาอ่า หลายตัวเท่าไรผมจำไม่ได้เลยเนี่ยแต่ที่อาหารที่ผมเคยเลี้ยงมาเนี่ยหลายอย่างหลายชนิดนะครับผมว่าอาหารลูกไก่นี่แหละครับดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับนกเขาเนาะเพราะว่ามันเป็น นกเขากับไก่เนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับเป็นตระกูล คือกินแล้วพักแล้วก็ย่อยเหมือนกันนะครับถ้าเป็นอาหารอย่างอื่นตอนยังน้อยเนี่ยผมว่ามันย่อยยากนะครับอย่างเช่นพวกอาหารธัญพืชเนี่ยนะครับมันเหมาะสำหรับนกที่โตแล้วนะครับมีไฟธาตุที่แข็งแรงนะครับสำหรับนกที่ยังเล็กรุ่นเนี่ยนะครับผมว่าอาหารลูกไก่ดีที่สุดนะครับแล้วก็กินแล้วย่อยง่ายครับทำให้นกเจริญเติบโตดีอ้วนดีนะครับนี่นะครับสวยๆคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ